ก็สวัสดีไปยังนะครับผู้ติดตามนะครับทางช่อง Channel YouTube Duballclub นะครับแล้วก็สวัสดีไปยังผู้ติดตามแฟนเพจ Duballclub กันด้วยนะครับสำหรับ part นี้นะครับเราก็จะมาแนะนำฟุตบอลนะครับ5คู่ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันดูนะครับว่าจะมีคู่ไหนนะครับที่น่าเล่นน่าฟังแล้วก็น่าชมกันบ้างนะครับสำหรับ part นี้นะครับเราก็จะมีฟุตบอลอยู่3ลีกนะครับที่ยกมานำเสนอลีกแรกที่มานำเสนอในวันนี้นะครับก็จะเป็นลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะมีอยู่2คู่แล้วก็ลีกที่2นะครับก็เป็นลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับมีอยู่1คู่แล้วก็ลีกที่3นะครับก็เป็นลีกลาลิกาสเปนมีอยู่2คู่ ก่อนที่จะไปรับฟังกันนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลนะครับก็สามารถแอดไลน์ ID ไปที่ @proteam88 นะครับหรือว่าสแกน QR Code ที่เราขึ้นให้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคู่ที่ 1 กันเลยนะครับก็จะเป็นศึกฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับทางด้านฟูแล่มสำหรับคู่นี้นะครับก็จะแข่งขันกันในเวลา 22 นาฬิกาตรงนะครับ ส่วนสนามที่จะใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับ ส่วนการเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่สามารถเอาชนะทางด้านฟูแล่มไปด้วยสกอร์ 4-1 ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 ของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 12 เกมชนะไป 9 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับได้มา 37 เสีย 11 แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 29 ส่วนทางด้านฟูแล่มนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 7 ของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 12 เกมชนะไป 5 เสมอ 4 แพ้ 4 ได้มา22 เสีย 22 นะครับแล้วก็แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 19 คะแนน ส่วนผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เปิดบ้านนะครับเอาชนะทางด้านเซบีย่าไปด้วยสกอร์ 3-1 นะครับ ส่วนทางด้านฟูลแลมนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับทางด้านเอเวอร์ตันนะครับไปด้วยสกอร์ 0-0 สำหรับความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านเคลวินฟิลิปนะครับกับคลายวอลเกอร์ที่มีอาการบาดเจ็บส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะวางเอเดชอนลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะมีจอห์นสโตนกับรูเบนดิอัสแล้วก็ไอเมริกลาปอตและชาวคานเซโลส่วนตำแหน่งกองกลางนะครับก็จะมีเควินเดอบรอยนะครับกับโรดริเกลเอนาเดสและคนสุดท้ายก็คือเบรนาโดชิวานะครับส่วน3กองหน้าก็จะเป็นฟิลโฟเดนนะครับแล้วก็เออร์ลิงฮาลัมและแจ็คกิลิสลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนของทางด้านมาโกชิวานะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านเลวินคูชาวากับมานอโชโลมอนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงบ็อกบีลิสนะครับที่ติดทดแบนส่วนการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นแบนเลโนลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะมีเคนนี่เตเต้กับอิสซาดิยอฟแล้วก็ทิมลิมและแอนโทนีโรบินสันส่วนทางด้านเฮลิสันลิสกับชาวปานินยาคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและในขณะที่แนวรับจะมีนิเคนเคบาโนกับอันเดรเปเรล่าแล้วก็วิลเลียมส่วนทางด้านอเล็กซานดรามิโตรวิชลงทำหน้าที่ยืนหน้าเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ แมตช์นี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกินนิ่มตามตรง เพราะว่าพวกเขานะครับกำลังร้อนแรงนะครับหลังไม่แพ้มา 4 เกมติดนะครับและยังชนะมาถึง 3 นัดติดนะครับแล้วก็แน่นอนว่าการบู๊ในทางด้านเอดิฮักสเตเดียมพวกเขานะครับไม่เคยทำให้แฟนบอลต้องผิดหวัง ด้วยการชนะรวด 6 นัดหลังในลีก และยังซัดไม่ยั้งเท้ารวมๆไปแล้วทั้งหมด 27 ประตู เฉลี่ยแล้วนะครับต้องมี 4 เม็ดยืนพื้น ส่วนทีมเยือนอย่างฟูลแลมนะครับฟอร์มในช่วงหลังนี้ก็มาดีเลยทีเดียว 4 นัดหลังในลีกนะครับก็ไม่แพ้ใครเลย และยังกำชัยนะครับไปถึง 2 ครั้ง จริงอยู่นะครับที่เกมนี้โอกาสที่จะบุกแชร์แต้มนะครับกลับออกไปอาจจะมีไม่มาก แต่เชื่อว่าโอกาสนะครับทางด้านเจ้าบ้านจะยิงขาดคงยาก ดังนั้นนะครับดูแล้วจากเรทราคาที่เปิดมานะครับมองว่าสูงเกินไป ขอแนะนำนะครับวัดใจบอลลองดีกว่า อย่างแย่นะครับก็ไม่แพ้เกิน 2 เม็ดสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต่อ 2 ลูกครึ่งควบ3นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมฟันธงลองทางด้านฟูลแลมนะครับแพ้ไม่เกิน 2 เม็ดแน่นอน เดี๋ยวเรามาต่อกันคู่ที่2นะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่แฮนท่าเบอร์ลินเจอกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกสำหรับคู่นี้นะครับก็จะแข่งขันกันในเวลา 21:30 น.ส่วนสนามที่จะใช้การแข่งขันนะครับก็จะเป็นสนามโอลิมเปียสตาดิโอน การเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านเสือใต้อย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่สามารถเอาชนะทางด้านแฮนท่าเบอร์ลินไปด้วยสกอร์ 4-1 ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับทางด้านแฮนท่าเบอร์ลินนะครับตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่ 14 ลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 12 นัด ชนะไป 2 เสมอ 5 แพ้ 5 นะครับแล้วก็ได้มา 14 เสีย 17 แต้มรวมตอนนี้นะครับอยู่ที่ 11 แต้ม ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 2 ของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 12 เกม ชนะไป 7 เสมอ 4 แพ้ 1 ได้มา 38 เสีย 10 แต้มรวมตอนนี้นะครับอยู่ที่ 25 ส่วนผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านแฮนท่าเบอร์ลินนะครับก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านแวร์เดอร์เบเมนนะครับไปด้วยสกอร์ 1-0 ส่วนทางด้านเสือใต้อย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับไปด้วยสกอร์ 2-0 สำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมของทั้ง 2 ทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านชันโดชวัตนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านมาตันดาไดกับเจสซิตงานคาม แล้วก็สเตวานโยเวติสและเคเลียนเอนโซนานะครับที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยจะวางโอลิเวอร์คริสเตนเซนนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับนะครับก็จะมีจอห์นโจเคนนี่กับออกุสตินโรเกล และก็มาร์คเพรมและมาวินพัสเตนฮาร์ดนะครับลงทำหน้าที่ ส่วนตำแหน่งแดนกลางนะครับก็จะมีลูคัสตูซากับซูอัตเซดาและอีวานชูนิตส่วนตำแหน่ง 3 กองหน้านะครับก็จะมีโดดี้ลูเคบากิโอกับวิลฟริกครังกาและมาโกลิสเตอร์ลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านยูเลียนนาเกลมันนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านโทมัสมุลเลอร์นะครับกับบูนาชาที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนทางด้านลูก้าแอนอกเดสนะครับกับเลรอนซาเน่นะครับต้องรอเช็คความฟิต ส่วนผู้เล่นรายอื่นนะครับก็พร้อมลงสนามกันทั้งหมด ส่วนการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นมานูเอล นอยเออร์และในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นนุชาอีมัสลาอุยกับเบนจามินปาวาแล้วก็ดาโยอุปเมกาโนและอัลฟองโซเดวีส่วนแดนกลางนะครับก็จะมีโจชัวคิมิกกับลีออนโกเลตกาและในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นเชิร์กนาบีกับจามานมูเซล่าแล้วก็ซาดิโอมาเน่ส่วนทางด้านเอลิกชูโปโมติงนะครับก็ลงทำหน้าที่เป็นหน้าเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ทางด้านแฮนท่าเบอร์ลินนะครับผลงานในช่วงนี้ก็ไม่สม่ำเสมอนะครับมีชนะเสมอแพ้นะครับสลับกันไปแล้วก็ล่าสุดนะครับก็เพิ่งบุกแพ้กับแวร์เดอร์เบเมนไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับทำให้ตอนนี้รั้งอันดับอยู่ที่ 14 นะครับและวันนี้นะครับได้เล่นในบ้านแต่ต้องหนักใจนะครับเพราะว่าคู่แข่งเป็นเสือใต้อย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่มีอันดับเป็นรองจ่าฝูงที่ผลงานนะครับกำลังร้อนแรงแบบจัดๆและช่วงหลังมานี้นะครับก็ชนะมา 7 เกมติดต่อกันทุกรายการซึ่งเกมนี้นะครับเรทราคาบอลเปิดมาให้กับทางด้านบาเยิร์นนะครับต่อที่ลูกครึ่งแนะนำนะครับให้อยู่ต่อดีกว่าเพราะว่าจากสถิติการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดนะครับทางด้านบาเยิร์นนะครับก็สามารถเอาชนะได้ทุกครั้งดังนั้นนะครับบอลต่อดีสุดนะครับด้วยผลงานแล้วก็สถิติที่คมอย่างชัดเจนโอกาสนี้นะครับกินเต็มมีเยอะกว่าจริงๆสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับต่อที่ลูกครึ่งฟันธงคู่นี้นะครับเสือใต้จัดเต็มบาเยิร์นมิวนิกชนะ 3-0 ไปต่อกันคู่ที่3นะครับในลีกลาลิกาสเปนนะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่เกตาเฟ่เจอกับทางด้านคาดิสนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 20 นาฬิกานะครับ ส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามโคลิเซียมอัลฟองโซเปเรส การเจอกันนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็เป็นการเสมอกันไปนะครับที่สกอร์ 1-1 ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับทางด้านเกตาเฟ่นะครับทีมตอนนี้อยู่อันดับที่ 14 ลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 12 เกมนะครับชนะไป 3 เสมอ 4 แพ้ 5 ได้มา 12 เสีย 19 นะครับแต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่ 13 คะแนน ส่วนทางด้านคาราดิสนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 19 นะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 12 นัดชนะไป 2 เสมอ 4 แพ้ 6 นะครับได้มา 8 แล้วก็เสีย 24 แต้มรวมตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ 10 คะแนน ผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านเกตาเฟ่ก็เพิ่งบุกไปเอาชนะเอลเซ่ไปด้วยสกอร์ 1-0 ส่วนทางด้านคาราดิสนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับไปด้วยสกอร์ 3-2 อัปเดตความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับทางด้านกิเก้ชันเชสฟอเรสนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านดาเมียนโซเลสกับฟาบิซิโออังกิเลลี่แล้วก็มาโลอาลัมบาลีและมูนิเอลฮัสดาดีที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงชอรองอามาวีนะครับที่ติดทดแบนส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นดาบิดโซเลียและในขณะที่แนวรับก็จะมีเชเน่ดาโกนัมกับโดมิงดอสดูอาเต้แล้วก็สเตฟานมิสโตวิชและในตำแหน่งแดนกลางนะครับก็จะมีจอร์แดนอามาวีและเนมันยามักซิโมวิชและลุยบิยาและกาเลสอาเลนยาและคนสุดท้ายคือควรมิดเกลเซียสส่วนทางด้านบอคามาโยรัตกับเอเนสอุนันลงยืนเป็นคู่หน้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย ส่วนทางด้านทีมเยือนของทางด้านเซคิโอกอนซาเลสนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านโคเซบาชัดดูอากับครอนอันเดกาลิโดที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงอิชักคาเคเลนนะครับที่ติดทดแบนส่วนการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 โดยจะวางเจเรเมส เลเดสมาลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับจะมีหลุยเอนาเดสกับบิกตอร์ชูสแล้วก็ฟาลี่และอัลฟองโซเอสปิโนส่วนทางด้านทีโอบองกันดากับเฟเดชานเอเมเตลิโอแล้วก็อเล็กเฟนาเดสและบิอันโอคัมโปคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะให้รูเบนโชบิโนกับแอนโทนีโรซาโนลงยืนคู่หน้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย การที่สามารถนะครับบุกไปเอาชนะเอลเซ่ในนัดก่อนนะครับน่าจะทำให้สภาพจิตใจของทางด้านนักเตะทางด้านเกตาเฟ่นะครับดีขึ้นแต่ช่วงหลังนะครับก็ถือว่าพวกเขากำลังเล่นได้เหนียวแน่นนะครับยากที่จะแพ้เลยทีเดียวเกมในบ้านวันนี้นะครับก็น่าจะมีโอกาสปลดล็อกเก็บชัยชนะเกมเหย้านะครับเป็นเกมแรกได้เสียทีในรอบ4นัดหลังเพราะว่าได้เจอกันกับทีมรองบ๊วยอย่างคาดิสนะครับที่แม้ว่าช่วงหลังนะครับจะเล่นได้ดีก็ตามแต่ผลงานเกมเยือนนะครับยังเชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับมองว่าทางด้านเกตาเฟ่นะครับเล่นได้ลงตัวมากกว่าอย่างน้อยนะครับน่าจะเบียดเก็บชัยชนะได้สำเร็จ จากเรทราคาที่เปิดมานะครับอยู่ต่อทางด้านเจ้าบ้านดีที่สุดนะครับสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางด้านเกตาเฟ่นะครับต่อที่ครึ่งลูกสำหรับคู่นี้นะครับฟันธงอยู่ต่อทางด้านเกตาเฟ่นะครับชนะ 1-0 แล้วมาต่อกันคู่ที่4นะครับในลีกลาลิกาสเปนคู่ที่2นะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่บาร์เซโลนาเจอกับทางด้านอัสเมเรียนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตี 3ตรง ส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามคัมนู การเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านบาร์เซโลนานะครับที่สามารถเอาชนะอัสเมเรียไปด้วยสกอร์ 4-0 ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้นะครับของทั้ง2ทีมทางด้านบาร์เซโลนานะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่2ลงแข่งไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่12นัดนะครับแล้วก็ชนะไป10เสมอ1แพ้1ได้มา29เสีย4นะครับแต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่31คะแนน ส่วนทางด้านอัสมิเลียนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่13ของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่12เกมชนะไป4เสมอ1แพ้7นะครับได้มา15เสีย20นะครับแต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่13ส่วนผลการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านบาร์เซโลนาก็เพิ่งบุกไปเอาชนะวิกตอเรียพัสเซนไปด้วยสกอร์ 4-2 ส่วนทางด้านอัสมิเลียนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเซลตาบิโก้ไปด้วยสกอร์ 3-1 สำหรับความพร้อมของทั้ง2ทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านซาบีเอนาเดสก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านอัสเตียคิสเตนเซนกับเมมฟิสเดปายแล้วก็เอลิกกาเซียและเซคิโอโรเบโตแล้วก็ยังมีโรนันอาราโคกับแฟรงค์เคซี่ที่มีอาการบาดเจ็บส่วนการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นมาร์คอันเดรแทนสเตเกนและในขณะที่แนวรับจะเป็นเอ็กตอร์เบยลินกับชูนคุนเดแล้วก็เคลาดปิเก้และมาร์กอสอลองโซส่วนทางด้านกราบีกับเซคิโอบุเกตนะครับแล้วก็เปดี้นะครับคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลาง แล้วก็จะให้ลาฟินยากับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับกับอุสมานเดมเบเล่นะครับลงทำหน้าที่เป็น3ประสานด้านหน้าคอยล่าตะข่าย ส่วนทางด้านทีมเยือนของจอห์นรูบิดนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านอีวานมาโตสกับควนโคนิเอโตและคาร์ลอสโลคัสและมาโกมิโลวาโนเชวิชที่มีอาการบาดเจ็บส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นเฟร์นันโด มาร์ติเนสลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับจะเป็นอูบูลองเมนเดสกับโรดริโกเอลี่และก็เชยานบาบิสและเซคิโออาคิเมส่วนตำแหน่งแดนกลางก็จะเป็นกอซโลเมเลโลกับเซซ่าเดลาฮอสและในขณะที่แนวรุกก็จะเป็นเลโอปัสติเตากับลูคัสโรเบโตและอาร์ดี้เอมบาบาลงทำหน้าที่และตำแหน่งหน้าเป้าก็จะเป็นเอลบิลาตูเล่นะครับคอยจบสกอร์ ทางด้านบาร์เซโลนานะครับรองจ่าฝูงของตารางผลงานในลีกใน 12 นัดที่ผ่านมานะครับก็ชนะไป 10 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับแต้มตามหลังจ่าฝูงเลอัสมาลิกนะครับแต้มเดียวเท่านั้นในบ้านนะครับ6นัดก็ชนะไป5นะครับแล้วก็เสมอ 1 ไม่แพ้ใครแล้วก็ยิงไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 15นะครับแล้วก็เสีย0นะครับคะแนนเก็บในบ้านได้มากที่สุดในลีกส่วนทางด้านอัสมิเลียนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 13นะครับลงแข่งไปแล้วทั้งหมด 12 นัดนะครับชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 7 นะครับแต่ที่แย่ก็คือนอกบ้านนะครับยังไม่เคยชนะใครมา 6 นัดนะครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 5 และเก็บคะแนนได้น้อยที่สุดในลีกนะครับเมื่อเล่นนอกบ้านคู่นี้นะครับมาตรฐานห่างกันเกินไปนะครับทางด้านบาร์เซโลนานะครับในบ้านกินราคามา 4 นะครับจาก 5 นัดหลังสุดเรียกได้ว่านะครับเฝ้าลังแล้วก็น่าลงทุนส่วนทางด้านอัสมิเลียนะครับนอกบ้านแพ้มาแล้ว 4 เกมรวดนะครับขาดทุนทุกเกมดังนั้นนะครับจากเรทราคาที่เปิดมาแล้วนะครับแนะนำจับต่อทางด้านบาร์เซโลนาดีกว่าสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางด้านบาร์เซโลนานะครับต่อที่ 2 ลูกสำหรับคู่นี้ผมฟันธงทางด้านบาร์เซโลนากินนิ่ม 3 เม็ดแน่นอน ก็มาถึงคู่สุดท้ายคู่ที่ 5 นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่เอเวอร์ตันเจอกับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้สำหรับคู่นี้นะครับก็จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืน 30 นาที ส่วนสนามที่จะใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามกูดิสันพาร์คนะครับ การเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านเอเวอร์ตันนะครับที่สามารถเอาชนะทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์2-1 ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับทางด้านเอเวอร์ตันตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 12 นะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 13 เกมชนะไป 3 เสมอ 5 แพ้ 5 ได้มา 11 เสีย 12 นะครับแต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่ 14 แต้ม ส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 13 ของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 13 นัดชนะไป 3 เสมอ 2 แพ้ 8 นะครับได้มา 21 เสีย 25 แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ 11 แต้ม ผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านเอเวอร์ตันก็เพิ่งบุกไปเสมอกับทางด้านฟูลแลมไปด้วยสกอร์ 0-0 ส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็เปิดบ้านแพ้กับทางด้านเรือใบสีฟ้าอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์ 1-0 สำหรับความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านเยลลี่มิน่ากับเบนกอฟฟี่แล้วก็แอนดรอยทาวเซนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นจอร์แดนพิงฟอร์ดนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นนาธานแพ็กเตอร์สันกับโคเนอร์ควาดี้แล้วก็เจมส์ทาคอฟสกี้และวิกตอรี่ไมโคเลนโกส่วนตำแหน่งกองกลางนะครับก็จะเป็นเอลิชากูเอเย่กับอามันดูโอนาน่าและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นแอนโทนีกอร์ดอนกับอเล็กอีโวบี้และเดมาไลเกนและตำแหน่งหน้าเป้านะครับก็จะเป็นโดมินิกคัมเวิร์ตเลวิน ส่วนทางด้านทีมเยือนของทางด้านเบนแดนร็อกเจอร์นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านริคาโดเปเรล่ากับไรอันเบอร์ทานที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นแดนนี่วอร์ดลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับก็จะเป็นติโมธีกัสตานกับดาเนลอามาเต้แล้วก็วูดฟราเอสและเจมส์จัสติน ส่วนตำแหน่งแดนกลางก็จะเป็นบูบาการีชูมาเล่และในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นเจมส์แม็กดิสันกับยูริติเลมอง และเคนแนนเดวิลี่ฮอกแล้วก็ฮาวิบาน และส่วนตำแหน่งหน้าเป้านะครับก็จะเป็นเจมี่วาร์ดี้ลงทำหน้าที่ล่าตะข่าย ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันนะครับฟอร์มในช่วงหลังก็ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ ช่วงหลังๆมานี้นะครับก็เอาชนะได้แค่เกมเดียวนะครับจาก 5 นัดหลังสุดในลีก จริงอยู่นะครับที่ทั้งหมดนะครับเป็นการเผชิญหน้ากับขาใหญ่ในลีกแทบทั้งหมดนะครับแต่ถ้าว่าสิ่งที่เสียไปแน่นอนคือความมั่นใจของทีม ส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับผลงานในช่วงหลังก็ถือว่าเหนียวแน่นขึ้นมานะครับ4เกมหลังสุดนะครับทางด้านเลสเตอร์ก็เสียไปแค่ประตูเดียวเท่านั้น คู่นี้นะครับมองว่าทางด้านเอเวอร์ตันนะครับยังคงมีภาษีที่ดีกว่านะครับที่จะสามารถเอาชนะอย่างต่อเนื่องได้ในบ้านนะครับแถม head to head นะครับที่เจอกันมา 5 นัดหลังสุดนะครับทางด้านเอเวอร์ตันก็ชนะไป 3 เสมอ 2นะครับแล้วก็ไม่แพ้เลย อีกอย่างนะครับผลงานนอกบ้านทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับไม่น่าไว้ใจนะครับแพ้มา 4 เกมนะครับจาก 5 เกมหลังสุด ดังนั้นนะครับดูแล้วจาก rate ราคาที่เปิดมาวันนี้นะครับแนะนำให้อยู่เชียร์ทางด้านเอเวอร์ตันดีกว่าสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางด้านเอเวอร์ตันนะครับต่อที่ปปสำหรับคู่นี้นะครับผมฟันธงอยู่ทางด้านเอเวอร์ตันชนะ 2-1 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลนะครับที่มานำเสนอในวันนี้ 5 คู่นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าผมให้คู่ไหนไปบ้างนะครับสำหรับคู่แรกนะครับผมให้ลองทางด้านฟูลแลมนะครับแพ้ 2-0 แล้วก็คู่ที่2นะครับอยู่ต่อทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับชนะ 3-0 แล้วคู่ที่3นะครับก็อยู่ต่อทางด้านเกตาเฟ่นะครับชนะ 1-0 แล้วคู่ที่4นะครับก็อยู่ต่อทางด้านบาร์เซโลนานะครับชนะ 3-0 และคู่สุดท้ายนะครับก็อยู่ต่อทางด้านเอเวอร์ตันนะครับชนะ 2-1 สำหรับท่านไหนนะครับที่มีแนวคิดที่แตกต่างจากผมไปนะครับก็สามารถมาแชร์ความคิดนะครับได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขอไปทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับหรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน Duballclub ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปนะครับว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงาน Duballclub ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม